วัสดีครับเพื่อนๆ ใครกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเหงาเหงาเซ็งเซ็งบ้างครับ เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมอยากให้เพื่อนๆไปร่วมสนุกกันนะครับสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ หรือแม้กระทั่งทางเพจเนี่ยนะครับ ก็คือ เอ่อทาง เพจ 3BB GIGA TV นะครับเขาได้ส่งของพรีเมียมนะครับ ของ HBO GO มาให้ผม สี่ ชิ้นนะครับ ผมก็เลยเอาของพรีเมียมชุดนี้แหละนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ กติกาก็ง่ายๆนะครับ ก็ผม เดี๋ยวในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ จะมีตัวของลิงก์ให้ท่านเข้าไปยังโพสต์ที่เป็นกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือไปยังเพจของผมนะครับ เพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง ใครที่ยังไม่เป็นแฟนเพจก็กด เป็นแฟนเพจกันก่อนนะครับ แล้วแล้วก็ท่านก็กดตัวของ แชร์โพสต์แล้วก็ทำตามกติกากติกาก็ง่ายอ้าวผมบอกก่อนของมีอะไรบ้างนะครับของมีอะไรบ้าง ก็ มีสี่รางวัลด้วยกันนะครับเขาก็ไม่ได้บอกราคามามานะครับแต่ผมดูแล้วดูจากความที่ ความอยากได้แล้วผมก็เลยจัดอันดับมาเป็นสี่อันดับนะครับสำหรับของรางวัลอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่ก่อนนี่ครับนี่คือ ทุกอย่างเป็นของ เอช บี โอ นะครับเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับนะโลโก้ เอช บี โอ นะครับก็นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋ารางวัลที่สี่ครับนี่รางวัลที่สี่นะครับ กระเป๋ารางวัลที่สามก็ท่านผู้ชมที่ผมเอามาถือเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยครับนี่ก็คือตัวของล่มครับท่านผู้ชมล่มล่มนะครับล่ม เอช บี โอ โห ถือกลางฝนนี่อย่างเท่เลยนะครับท่านไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ถูกไหมไม่มีใครมีล่ม เอช บี โอ นะครับนี่คือล่มนะครับรางวัลที่ สามนะครับรางวัลที่สองครับท่านผู้ชม เป้น่ารักน่ารักลูกการ์ตูนนะครับตัวของ V B V B B V B B จาก Cartoon Network นะครับเป็นช่องการ์ตูนที่มีอยู่ในบริการของ สาม บี บี GIGA TV ด้วยนะครับก็ช่อง Cartoon Network นะครับและรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ครับสำหรับ คอภาพเสียงอย่างเราเลยนะครับนี่ก็คือตัวของ นี่ครับหูฟังบลูทูธแบบมีสายนะครับ เจ บี แอล แท้นะครับแต่แปะโลโก้ของ HBO GO นะครับนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่คือสี่รางวัลนะครับก็กติกาก็จริงๆกติกาพูดให้ฟังเลยก็ได้นะครับท่านได้เข้าไปแล้วก็ได้ร่วมสนุกกันไปเลยนะครับก็ผมจะมีหนังนะครับที่ผมโพสต์ไปนะครับ คืออย่างว่านะครับไปร่วมสนุกกับเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงผมก็เอาหนังเนี่ยนะครับมาเป็นตัวของโจทย์นะครับให้ท่านเข้าไปมีหนังห้าเรื่องมีฉากจากหนังห้าเรื่องที่เป็นฉากสุดประทับใจของผมนะครับ ในตัวของโพสต์ผมจะไม่เรียงลำดับนะครับแล้วให้ท่านเข้าไปเรียงลำดับใหม่นะครับว่าที่ผมประทับใจมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่านจะเรียงยังไงนะครับที่อยู่ในโพสต์ยังไม่เรียงนะครับ บอกให้ก็ได้ว่ามีฉากอะไรบ้างฉากที่หนึ่งนะครับคือ ท่านโฟรโด นี่แซมของท่านไง จำแซมไม่ได้เหรอ นะท่านผู้ชมจำฉากนี้ได้ไหมนี่คือฉากใน The Two Tower นะครับ เอ่อจะเป็นฉากที่ตัวของโฟรโดโดนครอบงำและเกือบจะเอาตัวของดาบ นะครับก็ก็คือจะแทงตัวของแซมแล้วก็แซมก็เตือนสติขึ้นมาฉากนี้ความประทับใจของผมมันต่อเนื่องจากตรงนี้แหละครับที่โฟรโดก็บอกว่าเขาต่อสู้ไม่ไหวแล้วแล้วแซมก็พูดให้ฟังว่าท่านโฟรโด เพราะโลกนี้ มียังมีสิ่งที่งดงามเราต้องสู้เพื่อมันนี่คือฉากที่ผมเลือกมาคือฉากที่ผมใช้สอนใจอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็นั่นแหละครับก็คือโลกเราทุกวันนี้มันมีสิ่งแย่ๆเยอะแยะนะครับแต่มันมีสิ่งที่งดงามอยู่นะครับเราทุกคนต้องสู้เพื่อมันนะครับนี่คือผมยึดถือไว้อยู่ผมยึดถืออยู่นะครับฉากที่สองครับ ฉาก ที่กล่าวถึงการการสั่งสอนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไปดูซ้ำแต่จำวลีของเขามานะครับใน Batman Begins นะครับก็คือที่ เป็นฉากที่มีคำพูดว่าทำไมคนเราจึงล้มนะครับและคำตอบก็คืออะไรครับน่าจะรู้กันนะครับถ้าเป็นคอหนังก็คือ เพื่อเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจผมเหมือนกันนะครับฉากที่สามนะครับก็คือ The Matrix สามนะครับฉากใกล้ๆจบนะครับที่ Trinity นะครับโดนเอ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็โดนอะไรแทงแล้วก็เธอก็เสียชีวิตและตัวของนีโอต้องไปสู้กับสมิธต่อและสมิธก็ถามนีโอว่าสมิธรู้แล้วว่า Trinity ตายนะครับแล้วสมิธก็ย้ำถามนีโอว่านายทำไปทำไมเนี่ยคนรักก็ไม่อยู่แล้วอะไรก็ไม่อยู่แล้วเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วแล้วนายทำไปทำไมนีโอตอบว่าไงครับนีโอตอบว่า เพราะฉันเลือกที่จะทำก็เหมือนผมเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ในทุกวันนี้ที่ทำอยู่เพื่อเพื่อนพี่น้องทุกคนเพราะผมเลือกที่จะทำอย่างนี้นะครับต่อไปฉากที่สี่นะครับ หนังไทยของเรานะครับเป็นประเด็นกันอยู่เลยและเห็นมีคนพยายามมาพิสูจน์ทุกปีเรื่องของบั้งไฟพญานาคนะครับฉากในสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดฉากที่เคนและคุณหมอไหมใช่ไหมเคนไม่ใช่เคนนะครับบักคานนะครับคานและคุณหมอเดินไปในวันออกพรรษาที่ทุกคนมาดูบั้งไฟพญานาคและก็มีบั้งไฟผุดขึ้นมา สองสามลูกแล้วก็ เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งสามก็หันหลังนะครับแล้ว อึดใจเดียวบั้งไฟชุดใหญ่ก็ขึ้นมาปุบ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  เฮ็ดในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เฮ็ดนั่นคือวลีของหนังนะครับแต่ที่ผมจดจำมาก็คือศรัทธาครับอย่าสิ้นศรัทธาในการทำความดีนี่คือสิ่งที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดให้กับผมและก็ผมยึดถืออยู่นะครับและก็ฉากที่ห้านะครับ จากการเฉลยว่าในหนังเรื่องทรายนะครับอะไรสัมผัสสยองโลกทรายของเอ็มไนท์สมาลานนั่นแหละครับ ที่ มีตัวเจ้าสัตว์ต่างดาวมาอยู่ในตัวของ เอ่อไร่ข้าวโพดนะก็ล้อมรอบบ้านของเมลกิฟสันและเป็นการเฉลยว่าทำไมลูกชายของเมลกิฟสันถึงไม่ได้รับอันตรายจากควันพิษของเจ้าสัตว์ประหลาดนะครับเหมือนกับคนข้างบนกำหนดมาไว้อย่างนี้นะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของศรัทธานะครับบางครั้งอาจจะไม่มีอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้าที่เข้าทางที่ เราหวังนะครับแต่ขอให้เราศรัทธานะครับศรัทธาก็โยงโยงกับศรัทธาในการทำความดีนะครับนี่คือห้าฉากนะครับห้าฉากที่ผมเกริ่นขึ้นมาแต่ยังไม่เรียงนะครับให้ท่านเข้าไปเรียงใหม่นะครับโดยอพอท่านเข้าไปในโพสต์นี้นะครับกติกาคือท่านต้อง กด ลิงก์เข้าไปในตัวลิงก์ของเพจ สามBB GIGA TV แล้วท่านไปกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็เอามาโพสต์เป็นใบบัตรผ่านในการที่จะเรียงตอบคำถามก็คือเรียงตัวของ ฉากโปรดของผมเนี่ยใหม่นะครับเอามาโพสต์ในตัวของคอมเมนต์นะครับท่านโพสต์คอมเมนต์แล้วก็ท่านก็บอกว่า ตอบว่านะครับปะปะปะก็แล้วแต่ท่านจะคิดว่ายังไงนะครับถ้า โพสต์รูปไม่ได้ให้ส่งเป็น message มาในเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับก็นี่คือกิจกรรมดีๆที่ผมอยากมาเชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเพจเนี่ยได้ที่เป็นแฟนเพจอยู่แล้วก็ได้รับรู้แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆหลายคนยังไม่ได้เป็นแฟนเพจแล้วก็ติดตามผมอยู่ใน YouTube ได้เข้าไปร่วมสนุกกันนะครับเผื่อ จะได้ตัวของของรางวัลไปใช้กิ๊บๆเก๋ๆนะครับอ๋อบอกอีกนิดนึงตัวของการเรียงแต่ละข้อเมื่อรวมคะแนนแล้วนะครับจะจับคะแนนตามคะแนนสูงสุดสี่อันดับแรกนะครับถ้าคะแนนเท่ากันก็ต้องจับฉลากกันนะครับว่าใครจะได้นะครับแต่ก็จะมีคะแนนให้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคง ได้ไปร่วมสนุกกันนะครับอย่างน้อยๆได้ไปรู้จักกันแล้วก็ได้นั่นนะครับไป มีกิจกรรมร่วมกันนะครับเผื่อว่าในอนาคตจะมีของรางวัลอะไรมาอีกผมจะได้มาจัดกิจกรรมอย่างนี้อีกนะครับได้มารู้จักกันได้มาแก้เบื่อแก้เซ็งกันนะครับแล้วก็ได้ของไปใช้นะครับให้กับตัวเองหรือให้ลูกหลานก็ได้นะครับก็ไปร่วมสนุกกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ